ว้าว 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 อ้าว เอ้ย เอ้ย เอื้อยสิเอาน้องลงจากอู่
เจน
เจน เจน สบายดีป้าลุงแน่ลูก
สบายดีตุ๊จ้าลูก
นาย สบายดีป้าลุงแล้ว
จ้า
ว้าย หัวกะสียัง เอ้า มื้อนี้ใส่เสื้อคือโตน้อยๆ มื้อนี้
นี่ส่ำกันเลยนี่นะ
เฮ้ย ส่ำกันเลย
นี่ นี่ ส่ำ
อ้าว อ่ะ ให้น้องเล่นลูก น้องเล่น เอ้ย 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 เอ้ย
เปื้อนได้บัดนี้ สีไม่สีบัดนี้
บ่เปื้อนนะ ได้มือเพิ่นหั่นเด้ เฮ็ดได้ลูก อ้า มึงนี่ไว้ ไว้จับหยุมหัวนะ มึงนี่
นก นก นกเหรอ
นก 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 แพนกวิน นกแพนกวิน อ้า เฮ้ย ถือจ้า อะไรล่ะ ถือจ้า เฮ้ย ให้น้องเล่นหน่อยกว่าลูกนะ โอ้ย โกโกโก โอ้ย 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 เอ้ย
เห็นมันยากเลยนะ
พี่อ่านเอาเด้อ ใช้สกาดแดง สกาดแดง หึ นี่ผมลูกไป <laughs> ปากกะแคบ นี่นกเพนกวินนี่ ตุ๊บ ตุ๊บ
เกม
โอ้ย ย่าน อุ้ย อุ้ย ลูกก็ย่าน ลูกก็ย่าน ฮะ ฮะ อ้าว แน่หนาเพิ่นเอาไป เอ้ย บักแดงเลยชื่อ เอ้ย ลูกสาว โอ้ย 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 ย่านบ่ลูก ย่านบ่ ย่านบ่ อุ้ย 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 อ๋อ
เกมเนี่ย เกม เกม
นี่ ให้น้องเล่นหน่อยกว่าลูก ให้น้องเล่นหน่อยกว่า
กอด กอด
กอด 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 อุ้ย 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 อ้าว เพิ่นย่านมาอยู่ เพิ่นว่า อุ้ย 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 เอ้ย ขากว่าลูก ขากว่า โอ้ โอ้ ไปเล่นนำเอื้อยวิวไว้ พุ้นน่ะ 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 ไปเล่นนำเอื้อยวิวไว้ เล่นนำเอื้อยวิวไว้ พุ้น ไปลูกไว้ เล่นนำเอื้อยวิวไว้ เพิ่นว่าไดซุ ไปเล่นนำเอื้อยวิวไปลูกไว้ อย่าเฮ็ดไอ้ดิ ไปปลุกเอื้อยยังน่ะ มาพี้ มาให้น้องเล่นพี้ อ๋อ เอาให้น้องเจนได้ ให้น้องเจนเล่นได้ลูก ให้น้องเจนเล่นนะ ไปหาเกาตีนเอื้อยยังได้มะ อุ้ย วิวเจ้าก็ให้น้องเล่นในกูลูกเอ้ย นี่มันเป็นเพื่อนเจ้านี่เพื่อนเจ้าได้นี่ เพื่อนเจ้าได้นี่ เออเออวุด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 ไปแล้วลูกไปแล้วไปแล้ว อย่าเฮ็ดอย่าเอาตีนฉันลูก อย่าเอาตีนฉันเอามาให้น้องเล่นจังสิ โอ้ย โอ้ยลูกก็ย่านอย่าเฮ็ดน้องวะโย
ดิว ใครว่าเกาตีกันนี่ อ๋อฮะ เออ
นี่จับมือมันนี่ลูกจับมือมันนี่จับมือมันเนี่ย จับมือมันลูกโอ้จับมือมันผู้จับมือมันญาติยังนะ นี่ โอ้ย เจ้าพญาติมันยังนี่นะนี่นะ นกเพนกวินนี่เพื่อนเจ้าเด้เพื่อนเจ้าเด้ มีหยัง
โอ้ยยุงก็มาบุบิว
ไปหาสกัดไว้บัดนี้ ไปหาสกัดไว้หาสกัดไว้
ดังจากนะ
ยา
สักแบบกับคนเลย
เลยครับ เลยครับ
โอ้ย
เนี่ยจะ
ย่างจะ
ยังจ้ะ
ยังลูก
นกเพนกวิน
ยังอยู่
เอา จับมือมันที่ตรงนี้จับมือมันนี่มือมันนี่มือมัน ตัวเราไม่เจอสิ เอากัดปากมันเลย
ไหน
กัด กัดปากมัน
ถ่ายโทรศัพท์ถ่ายโทรศัพท์
เจ๊ เจ๊
เออหาอากาศเลย หาอากาศเลย
ว่าบิวว่าหาเบอร์หาเบอร์ที่สอยเบอร์
ยังมาดู
เฮ้ยย่างหาอากาศเลย
เอาไปสิจับเบอร์สอยเลย
ย่างไปหาอากาศไปเห็นหอนลูกจุกอยู่
เออสิไปนะเบอร์บอก เออสิไปเที่ยวลูกเออไปไปบ่ เดี๋ยวมันสิลอก
ดูสิไปยัง
เบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่ง
โอ้ยสิ
ดูไปยัง
อันนี้นะก็จะน้ำจางนะมันช่ำเลิกเลย
เบิ่ง เอ๊ะถ่ายรูป ติดบ่ เบิ่ง เบิ่ง
คือมันบอกแต่เหอะ
ไป ไป เบิ่งเขาเอ้ยบ่หูน้องงามเนี่ยป้ามือหน่อยเอ้ยบ่โอ้
เฮ้ยเด้อ
อีก 10 มื้อสิบ่เศร้า
เสีย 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 เนี่ย
อีก10 มื้อสิบ่เศร้ามันช่ำเลิกเลย
เยี่ยมนะ
ตาดำมันละ
มันเขียวมันเลิกนะมันเลยน้ำจางนะแต่นี่ยังบ่จางอยู่
เดี๋ยวก่อนตีมากจัง
ฮู้ฮู้
ใส่จานแน่นอน
ฮู้ โอ้โอ้
จึงว่าแบบ ไปวงดนตรี
หน้าเพิ่นนะชุบหน้าเพิ่น โอ้โอ้โอ้ โอ้หน้าเพิ่นนะกัด แม่แม่แม่
จะมั่นใจมันคักเนาะ
อืมตบมันเอามันอ๋อหยุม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 โอ้ให้แม่บ่ลูกบ่โอ้อื้อ นี่มันคือกันแล้วกับเจ้านี่นี่
คือกัน คือกันคักนี่ได้จู จุบเอา หอมบ่ได้ สั่งเด้
ฮะเจ้ากาดไปบ้านแล้ว เจ้ากาดไปบ้านแล้วแม่นกพิกินมันสิตอดหูนะฮะ <laughs> นกกันกินมันสิตอดหูเลยฮะ อันนี้ก็ได้ แม่ไอบิว ยัง เอออยากกินน้ำเขาบ่ลูก
ไม่เคยไปกิน
อยากกินน้ำเขาเหรอ
ไม่ใช่หน่วย
อยากกินน้ำเลยดิแม่แม่มันหายเธอดิ แม่แม่ ปวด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 ย่างแจะแจะไปเลยอย่ามามามาพี่ลูกสิเราออกมานี่ ย่างมาย่างมาเอาลูกอย่าเตะลูก no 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 บ่เตะลูกบ่เตะอีหล่าคำแพงยังไหม
สิเต้นมาต่อน้อง
เออบ่เตะลูก เออให้น้องย่างมาเอา เอ้ยพวกนี้โจมาได้พูโอ้โอ้โอ้ครบนกพิงกิมเลยโอ้เอาเอานกกลับไปน้ำมานี่นกกลับไปน้ำมานี่ นี่ดิมิดมิดดิ มาพี่ลูกมาพี่ นี่นี่นี่เอาไปตั้งเลยนี่ นี่
บิวอ่ะ บิวอ่ะ
เฮ้ยจะเป็นชื่อกัน อย่าให้น้องเห็นหลายแล้วลูกอย่าให้น้องกินหลายเด้อ มีอย่างสิมักหนาบอก โอ้ยสิมักตอนเว้น
เป็นยัง
บรรลุหานั่นโอเค
โอเคบอกกันแดดโอเคบอก
โอเคกันหมด
โอเคกันแดดกันแดดโอเค
กันฝุ่น
กันฝน
อันนี้ อันนี้ อันนี้กูว่ากันแดดกับอะไรกูบ่ได้แพ้คันจ้องไง ถ้ากับคันแดดคือเก่าแน่ดิมันเห็นนะ
อัน36,000บอก
แม่นแล้ววะ โอ้ยถือใจอีหล่าแห้งนะนี่โอ้มาโลดนี่เอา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 
ตัวอันแผ่นเดียว
เอา เอา เอา
มันจะได้แค่กี่แผ่น
ไปเอา
ถ้าแบบแพ้มันหนาวอะไร
พูดนกเพนกวินเพื่อนเธอ ไปเอาไว้ ไปเอาไว้ไปเอาเพื่อนเร็ว
เย้ อย่าดิ
เอามาให้แม่ยังเล่นแล้ว มึงได้ชูจับมาให้กูเลยได้ชู เอามาให้แม่เฮ็ดหยังอีลาเล่นโลดลูก ย่านหยังนะ บ่ย่านหยังมันเป็นนกเพนกวินลูก
แบมือ
อีลาย่าน มึงแนนเบิ่งหน่ายกาดกาดวะนี่ เบิ่งเจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่ง รีวิวบางน้อง ไปไปย่างไปเบิ่งย่างไปเบิ่งย่างไปเบิ่งเจ้ากาดไป ย่างไป ย่างไปย่างไป ย่างไปเบิ่งเจ้ากาดเด้อลูกเด้อย่างไปอ่ะอ่ะย่างจะย่างจะย่างไปเบิ่งเจ้ากาดเด้อลูกเด้อ อ่าฮะ ไปถามบ่นะ เออ มาพี่มาพี่ ไปโอ้โหนี่เจ้า นี่ ดีดีดีได้กดมึงหั่น
ฮู้
มึงบ่เอาอันแนวอันมักแต่ตานะกะ มักเว้าตาเชื่อนะ
อยู่พุ่นนะ
โอ้ยอย่าเฮ็ดลูก
นี่มา
เอาเตะอันไปชูอันนี้เอาเตะช่วยชูดิเตะเอาบ่ดิชู
บิว
เอาชูเตะเอาบ่จี
บิว
เอาวันนี้ เอามาได้ไหมลูกน้องกินเอามาได้ไหมโอ้โอ้โอ้ญาติยังนะโอ้โหญาติยังลูกข่อย
อย่าโดดใส่นั่นเลย
ฮู้ญาติแห้งบ่ลูกว่าไปเอาไว้ไปเอาไว้เอาวิวลูกได้ลูก โอ้ไปเอาไว้ไปเอานกไว้ นกอยู่พ้นญาติยังนะ ลูกข่อยเฮ็ดญาติตาฉีกตาล้านคือแท้นี่ บ่ มันหลดคือเจ้าแท้สิญาติตาฉีกตาล้าน เพิ่นให้เอ้ยเพิ่นชู ให้เอ้ยเพิ่นเล่นของเพิ่นชูโอ้อย่าไม่ไม่อ้วนนะลูก ไม่ไม่อ้วนนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เออเออเออ โอ้จับหิวย่างแล้วเห็น
บิว บ่ได้อยู่นี่มามามึงน่ะไปเบิ่งนี่
ใส่อยู่เลย
อย่างมึงโอมเบิ้งแซ่บจะมี
แม่เอ้ยน้องมาเอ้ยเอ้ยมาเลย
ไอ้มา
เอ้ยเอ้ย เอ้ยอยู่มาเลย เจนเจน เอ้ยเอ้ยอยู่เอ้ยอยู่ เอ้ยอยู่รีบมาเลย โอ้
สิมาเอาดอก
มาเอายัง แมนบ่ ยูริคือใส่สีเขียวฮักแท้นี่ อย่าเอาตอดน้องลูกเอาตั้งลงตั้งลง ยูริเอ้ยสีเขียวคักแท้นี่
บ่มาเอากับดินี่นะ
สีเขียวคักแท้ก็ดูอยู่นี่ เดี๋ยวหันมาแบบวิทยานได้
บ่อยู่
นี่นี่นี่อยู่อยู่อยู่ยูรินี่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  เห็นว่านกนะลูกเห็นว่าเห็นยืน <laughs> อันเอื้อยนี่ก็จะขึ้นที่นะลูกตกดิ เอาแล้วลูกเอาแล้วเล่นรถเล่นรถเออนกแพนกินแน่นกแพนกินแน่ พูดพูดพูดทั้งนั้นก็มาเลยอ๋อมันจะให้เลยตาเพิ่นน่ะ ตาเพิ่นวิววิววิวอย่าถึกได้ลูก บ่เป็นหยังลูกให้น้องเล่นน้องกันลูก
น้องกินไปลูกไป
ให้น้องเล่นน้องกันลูก มันเดี๋ยวตู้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 ซื้อมันจิ
ลุงก็ได้กันเนาะ
นั่ง ได้ยัง
สุดเขียวคักแท้เฮ้ย ให้เขาเลยตู้เอ้ยให้เขาเลย ให้เขาเลย ให้เอาให้น้องดีกว่าลูก โอ้ยบิวบ่ให้นะลูกโอ้ยหล่าคำแพงนี่แม่โอ้โอ้ เอามาให้น้องแน่ลูกเอามาให้น้องแน่ เอา <laughs> อะไรก็ได้ โอ้ย เจนเลย
จัดบื้นไปเลยฮะเอ้ย
พูดพูดพูดเนี่ยได้กินแล้วกันได้กินแล้วก็พูดพูดพูดเนาะเฮ้ยพอได้กินได้คนพืชนะ ยังยัง ไอ้น้องนี่ลูกใช้ปากน้องอีกนะ โอ้ย ใช้ปากน้องอีกแล้วลูก เดี๋ยวอย่ายัดอย่ายัด
ไปบ่นมบ่ไปยังครับ
ไปห้องเอ้ยไปห้องเอ้ยยูริไป ห้องเอ้ยยูริมาไป
บ่มองเอ้ย
เอาเอ้ยเอ้ยเจนนี่
น้องโต
เออน้องโตเอ้ยเจนนี่
เอ้ยเจนนี่มัน
เอาช่องหายังนางน่ะ เอาโอ้ย มาพี่มาพี่อยู่ มาเล่นพี่นะ พี่พี่พี่มาเล่นน้ำน้องพี่ไว้ เล่นน้องเจนนี่ไว้ เอ้ย เริ่มแล้วเริ่มมีเสียงแล้ว
บริยานไว้แล้ว
โยนขึ้น
ญาติเฮา
โยนขึ้นแล้วให้มันตั้ง อย่าแย่งน้องลูก บ่แย่งน้องวิว
แม่บ่ได้มา
บ่เป็นหยังลูก บ่แย่งน้องลูก
แล้วมันก็ป้า
บ่แย่งน้อง เดี๋ยวน้องเล่นแล้วน้องก็เอาไว้นี่แหละ ของอีหล่าอยู่เฮือนนี่ ฮะ เธอจ้าเลย อ่ะ เธอจ้าเลยนะ เออ เก่งแท้นี่ <laughs> เก่งแท้นี่ ลูกเจ้าดอกนี่ ฮะ
ปากแป๊บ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 
ไปลูก
น้องบานนะบ่ลูก
โอ้ย โตก็เล่นมาโดนเลยลูก เดี๋ยวให้น้องเล่นก่อนลูก
โอ้
ไปอีหล่ากำแพงนี่แม่
มันยังสิป้าอยู่เลยลูก
ยังสิป้าอยู่ลูก ยังสิป้าอยู่ มาพี่ อีหล่ามาพี่ลูก
ป้าให้โตมันเมื่อ
จังไหน จังไหน ในน้องกับป้าได้อะ
มาเอาลูก
โตเป็นเอื้อยเด้
อ้าว บ่แพงนี่ไหนจะให้สิแพง
มาพี่ มาพี่ไว้ จังไหนน้อง เออ แพงโลด
ไปกับแพง
<laughs> จังไหนกับบ่แพงไม่ไหว แพงไม่ตู้ติ แน่แน่แน่นี่กะ โน่น โคตร ย่างเชงเชงเชงไป
แพงนี่ว่าเสียแพงอีกคนนึงนี่
เออ ตู้เจ้ากันนี่เด้ เพิ่นบ่แพงกับแพงหยังนี่
แพงอยู่นี่เนาะ
เหิน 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 โยนขึ้นได้ลูก โยนขึ้นแล้วให้มันนั่น บ่ได้อยู่อีน้อยๆ นี่กะ
ไม่ใช่
แม่อ้วนซื้อมา
ไปซื้อมา
เออ
อ๋อ น้อย
นก
นี่เด้
นกเพนกวิน <laughs> นกเพนกวิน โอ้ยลูก ออกมาพี่พี่ลูก
หาไว้บัดนี้
ออกมาพี่ลูก
มาอยู่
มันจะมาโผล่มานี่เลย
มาอีหล่ามาพี่ลูก มาไว้
เริ่มมาเริ่มดัง
มาไว้ ช่างเด้ สุดเขียวนะ มาพี่ไว้ <laughs> ทางแนวแนวเฮ็ดเอาเชิญเลย เอายัง
ให้เอบิวเท่าไหร่ลงชบแดงก็คือได้เนี่ย
<laughs> โอ้ย อันนี้ก็ได้ บ่ได้อยู่ชื่ออันนี้ก็ได้
กินอยู่หันจ้ะ
เอาไปเอาลงไปลงไป
เอ้ย
เนาะ ให้เอื้อยเนาะ เนาะ
อย่าตกเลย
ลงลงไป ลงไปหานมไป ไปหานมไป
โอ้ย ไปยั่วแม่เอ้ยเจ้าน่ะ
ได้ทำไงชบก่อนเลยวันภาษา
จะได้มันตอดได้ค่ะ
เออ
ได้มันตอดเจ้าได้ค่ะ พูด พูด พูด
ให้อ้วนไปซื้อมาคู่กันไป อันนี้ก็ไปเอาขาคุณชุบ
อ๋อ ตาตีขึ้นอันนี้ก็ได้
เอาเบะอีก เบะอีก
น้อยๆ กะ อ๋อ น้อยๆ กะพวกนี้
เบะอีก เบะอีกอะ
น้อยๆ กะติ
ไปเซโนก่อนเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เพิ่นกะ อ้าว บัดนี้ ลุ่มไปตู้บัดนี้ อ้าว เพิ่นน่ะบ่อยู่เฮิงแล้ว เพิ่นน่ะ พุ่น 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 พุ่น
ย่า
ให้มีตู้เฮ้ย ญาตินก
จะไปแล้วมันแดดเด้อเด้อ
ฮะวงในชุดนี่กันอันนี้ก็สิไปว่านี่ก็ได้ เออไปแล้วเด้ออันนี้ก็ได้ เออไปวันน่ะ
เซเบ้เด้
พูด
บอกเซเบ้เด้
เพื่อน เออเพื่อนลูก
พูด ใช้นั่นก็ไปแล้วบ่
เนี่ยนี่
นกแพนกวินเหรอน้องนะ
บุขายลูกบุขาย บีเว้ย
ใช้แมนมาเลย
นั่น
ไปไป
ไปใช่นะ
นั่ง
มาแม่นะมาเล่นนกพี่ไว้
เมื่อบ่บัดนี้
เอาขนมเด้อเด้อเอาขนมให้แล้วดิ
เอานี่ก็เอา
อันนี้ก็สิไปน้ำแม่บ่นี่ละเออ ไปน้ำแม่บ่ปิดประตูตู้ ปิดประตู
มาไม่ได้ไม่ดีป้าเลยบีเว้ยมาไหมลูก
มาไม่ลูกอีน่ะนกแพนกวิน
มาไม่น่ะไปเชื่อมันไปไหม
เอาไม่ไป
โอ้ยนี่ป้าน่ะ
ไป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 
เอาไปเอายากันนะ
เอาไหม
มาไปไป เอาหน่อยไหมลูกเอาหน่อยไหม
เอาไปเชื่อมันได้
เอาไหมเอาไหม
เอาให้ไปลูกละ เออเออไปไป
เออ บ่แพงไผ เอาเป็ดมีช้าง
ไม่ตู้ให้นะยังว่าบ่แพงไม่ตู้อยู่
พวกนี้พวกนี้พวกนี้ลูกจ๋าหาขนมเลย โอ้ยเจนกูเงืดมึงตาฉีกตาล่อ ตาฉีกตาล่อจกขนมเลยพวกนี้ โทษนะญาติยุรินะทางนะพวกนี้ตาลตาล ตาลตาล อ้านี่ก็ไรอ้างเอ้ยมาจักมาจักกันจินอยู่เมียนเมาเพิ่น เอ้ย จักเขาจิเมียนเมาเพิ่น อ้าวเพิ่นเฮ้ยเพิ่นเห็นแม่เพิ่นเฮ้ยโอ้โอ้โอ้เพิ่นว่าอะไรเฮ้ย อ้าวเพิ่นเห็นแม่เพิ่นโอ้โอ้โอ้เพิ่นว่า
ไปป้าแล้ว
อ้าวเนี่ย
ปากหอมของของดิ
เออโอ้โอ้โอ้เพิ่นว่า อ้าวเนี่ยเฮ้ย อ้าวในตู้อย่าเปิดประตูตู้มึงเนี่ย โอ้เปิดเอามือด้นจนได้
บ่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 นี่มาขนมแม่เนี่ยนี่นี่แหละนี่ นี่นี่
อืม
เออว่าเราว่าลูกหลานน้องอยู่
เอาอันนี้ อ่านทั้งนั้นกะ
ไอ้บ่ดีเพิ่นนะ
โอ้โอ้โอ้เพิ่นน่ะ
อยากไปกันแม่
ผัดเพิ่นอยากไป
อ่า
เอาให้น้องในลูกเออโอ้ย
มาพบกับคุณนอนก่อนบัดนี้
ได้แต่เดียวทั้งนั้นทั้งนี้ดิอ้ายำยำแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่
มาแม่ไหลไหม มาลูกอยู่น้องมา
สร้างเปลงเนาะ
มันแดดได้ลูกแหมพี่เพี้ย
ดีจะทำให้สิมา
เปิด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 เต้นกระยอกระย่องนะพุ่นพุ่นเห็นฮุกขี่วิทฮุกขี่เบี้ยวแล้วพุ่น
สะอีดิ
สร้างเพลงงามอยู่เลยเนาะ
เก่งฮะ
สร้างเพลงงามอยู่เลย
แปลงยัง
กินซะจ้ากินซะ
ฮะ
จะเพลงไงนะไปเพลงนี้คืองามให้บ่
ไผ
กูได้เพลงได้คืองามให้บ่
แปลงยัง
คือเก่า
อยู่นอนอยู่ดีๆกับแปลงช่างแปลงงามแท้เพิ่นว่าแปลงยัง เปิดโอ้ยแนวสิตีอันยุริล่ะฮะ มึงแน่มึงแน่
อย่าเด้อเจ้าเด้อ
ไปเอาไม้กว่าลูกเจ้ากับไปเอาแบบขนมมันละลายน่ะ โอ้ยโพดโพ เตือยพุ่น เพิ่นน้อยๆก็หมูหัก ข้างชมูนหึนเขา ไปเอาขนมบ่น่ะ
พี่นางเอ้ยนางเอ้ย
ไปดูไง
ป้าจะไปซื้อไปตลาดดูอะ
ป้า
เอาเพิ่นเห็นแม่เพิ่นกลับมาเฮ้ยโอ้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 ยโอ้ยโอ้ย เพิ่นเห็นแม่เพิ่นได้แม่แล่นแท้มาพุ่นพุ่นพุ่น โอ้เอาแล่นบ่ทันมานี่ แล่นบ่ทันเขาวะนี่พุ่นทางเอื้อยก็ได้
ตัวนี้แท้ถูกเนาะ
วู้หลานมันมาคบกันเลย
ลูกนกว่า
อืม พูดนกแพนกวินมันจะออกนะพุ่น <laughs> อันนั้นมัน กลัวหมูอะนะน้อยน้อยหักแต่ว่ากลัวหมูอะนะ โอ้ย ชะ พูดพูดโอ้ปุ้งนั่นล่ะ อู้ เว้าน้ำก็บ่ได้ หุยชาติเพิ่น มึงแน่เอาให้น้องในลูกมึงแน่น้องเด้
ให้น้องกินดีกว่านะมาพี่เบิ่งมันเป็นยังมันสิกินเบิ่งมา นี่นี่ถุงเปล่า
เปิดเปิดเปิด
อย่างนี้ไม่แบบนี้
ว้าวมึงแน่สิตีแล้วนะมึงในตู้ โอ้ยเว้ากับบ่ได้ <laughs> น้อยๆกะโคตรโฟ
กำลังปวดย่างเนาะ
โอ้ยชาติเจนนี่
เอาละ
เออ หลานเรามาคบกันนะเสียงชนั่นหวันไหวอยู่บัด
เออเนี่ยพุ่งมาซะเตี๋ย
เด็กปุ่งในกินนี่ ไปโอเคสับปะลงไว้คลิปนี้เขาก็สิขอโตวไปแล้วเนาะ
เอานี่
นี่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง <laughs> เจนนี่ชาติ เบิ่งให้เขาแล้วนี่ให้เขาได้ค่ะ เบิ่ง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  ญาติมันตียุริญาติมันตียุรินี่แหละเดี๋ยวนี้นะ
ไปใช้
วิววิวคนน่ะ มันแต่งชุดเป็นแต่แพงแน่กระดูกอยู่ ไปโอเคสปาลงไปแล้วเนาะสบายดีค่ะสวัสดีวัทุกคน